สวัสดีครับ Tingtour แวนมวยไทยครับวันนี้เดินสาย สัมภาษณ์มวยเก่าจังหวัดชลบุรีครับไป
ฉลามขาว วิชิตลูกบางปลาสร้อยกับสายทลายโลกสิงห์ดำออุกฤษณ์มีสุริยาบ้านเลือดวิสันใจจริง
เข้าไปใกล้ ทีมงานมอสทะเล Tingtour แวนมวยไทยครับ นี่เดินสาย สัมภาษณ์มวยเก่าชลบุรีครับนี่ครับ นี่ครับรถใหม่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  <coughs> นี่ครับเจ้าของรถ รถใหม่รถใหม่ ใหม่รถใหม่ <laughs> รถใหม่รถงาม อันนี้ครูมาศเป็นคนขับครับ Tingtour แวนมวยไทยเป็นบอดี้การ์ด นี่ครับรถใหม่ นี่ครับงวดนี้ครับงวดจะมานะครับนะ เฮงๆรวยๆกันทุกคนครับ ครับ เรียบร้อยแล้ว โซเฟอร์กิติมศักดิ์
โอ้ยมี
เออแม่งปิด
ครูมาศ
โชเฟอร์คนหล่อ
ใครไม่ประตูใครไม่แน่นของหนูป่ะ
มันปิดแน่นอยู่นะครับ
ยังไม่เคยขับครับ
ก็
รถใหม่ รถใหม่รถใหม่
โชเฟอร์คนหล่อของน้องมอส
ครับ โซเฟอร์
โอ้โหเด็กเด็กโบกรถมึงเย็ดแม่งมันลาวจริงนะ
กิติมศักดิ์ เอ่อ นี่ครับเด็กโบกรถเข้าเนี่ยสำราญศักดิ์เมืองสุรินทร์
น้อยล้านกลับราชบุรีใครวะ จบรักสามเศร้า ตั้งเกาหลีใต้บ้านเกิด
ครับไปทำงานครับทีมงานมดทะเล
นุตราลำ
ชลบุรีครับวันนี้
ถาม basic ของเราของช่องเราส่วนลุงสร้อยเนี่ยสัพเพเลย
เออ สเวระนะ
ใช่
เพราะว่า
เบื้องหน้าเบื้องหน้า
กูกูกูมีพูดเรื่องกู
ครับ
ลุงแอร์เย็นไหมคะ
กำลังไปครับรถใหม่แอร์เย็นครับ
มึงถามว่าพี่ชกมวยมา
รถใหม่แอร์เย็นมาก
เริ่มต้นต้นชกมวยนี่เมื่อไหร่อะไรเงี้ยชกกับใครสมัยไหนอะไรเงี้ยนะ พอมึงจบแล้วนะเดี๋ยวกูจะกูจะไล่ประวัติว่า เอ๊ะตอนนั้นพี่ผมมาดูพี่อะไรเงี้ยนึกออกป่ะว่าจริงแล้วกูไปดูกันนะเว้ยตอนต่อพูดไปดูซ้อมที่การุณิเวศเนี่ย อ่าแล้วยายต้อมแบบสบายเลย ไอ้ต้อมตอนนี้มึงโดนกูกระทืบมึงต่อยที่ตอนไหนวะ โอ้โหเย็นแม่โคตรแข็งเลยสัตว์พระก็ดูดวงว่าไงวะอ่า ตอนต่อยเขาบอกว่าเนี่ยมาเขาบอกว่าพระนะ ที่ที่
ลุงสร้อยพูดเรื่องนี้ด้วยนะคะเรื่องดูดวงกับพระเนี่ยต่อยกับ
ฟังก่อนเลย ก็จะเล่าเลยครับเดี๋ยวกูลืมเลย เออ
เบื้องหลังเบื้องหลังเบื้องหลัง
เล่าได้เลย
มึงไม่ลืมกูจะลืม
เบื้องหลังเบื้องหน้า
นี่เอาอะไรเดี๋ยวกูยุ่งเศร้าอะไรปะเออกูไปดูพระที่เนี่ย ครับบางมดอะวัดบางมดอะ ธนบุรีปากท่ออะ แกดูแม่นมากป๋าดูถนอมไม่มีแผ่นดินอยู่แล้วผมดูมากี่ครั้งป๋านะแกทายเป๊ะเลย ไอ้ต้อมผมว่าไงป่ะเนี่ยเขามาแรงนะว่าเดี๋ยวเดี๋ยวพ่อเอาช่วยเขาแตกแตก ในชีวิตไม่เคยฟันศอกใครแตกเลยมากกูต่อยมวย วันนั้นฟันตีตัวไปยัดไม่ต้องแตก โอ้โหยกสามยกสามควงศอกไปเลยแม่เตะเย็ดแม่นัวไอ้จัดเตะแล้วจุกเลยต้องมาเปลี่ยน
ชนะเขาเนี่ย
ชนะเลย ที่เขา
ป๊าป๊าตัดหญ้า
ขโมยซ้ายไม่ใช่เหรอ
มวยฝา ลงแล้วเกี่ยวกับมวยฝาเตะฝาต่อยฝาแต่เตะหนังสองตีนนะแต่ตีขวาหนักต่อยฝาหนัก แต่ช้านี่ขยับเงี้ย
ช้า
ก็มึงคิดดูแล้วกันเลยแกแกกูเป็นฝีนะกูก็จำไม่ได้นะมากนะ เนี่ยจะขึ้นเวทีรู้ว่าเย็ดแม่ผมจำไม่ได้พี่นันเทนเนอร์กูว่าไงล่ะไอ้ต้อย ขึ้นบนเวทีจะบอกเขาเลยว่าเป็นฝีเป็นฝีก็ทันหันมือใจยังขึ้นโคนไข่บอกพี่นันพูดไปตอนนี้เรากระทืบเลยเนี่ย บอกเขาตอนเย็นได้ไหมนะซื้อยาชาไปมากเอายาชามาเว้ยซื้อยาชามานะซื้อฟองน้ำมาเอาน้ำแข็งมาบอก ยาชาฉีดจนหมอยขาวหมดเลยเย็ดเนี่ยไม่ชาเลยกัน แล้วทำไงไปมากูเข้าห้องน้ำเนี่ยกูจับมือนี่นะผมมีนันดึงเข้าห้องน้ำมีนันกูต่อยดึง พอดึงปั๊บนี่ขาแม่งสั่นเงี้ย แล้วให้นั่งตรงนั้นนะกูไม่นั่งกูบอกเล่นลม วันนั้นตั้งใจมาเดินไปเดินต่อยไม่สนุกทำไมล่ะ กูยืน เองสั้นขยาแกออกแล้วกูเห็นหมดดีกว่า กูคอยดักไถดักเตะดักทีดักเตะ ขาด ยกห้าแม่งก็แทงกันจับกูทีเดียวเย็ดแม่เนี่ย แทงปั๊บกูกอดปั๊บมึงเชื่อไหมป๋า เลือดแม่งแตกมาไหลอะไหลมามาโอ้โหแม่งแตกกูยืนขาสั่นเงี้ย ดีนะแม่งปันไปยกห้าแล้ว
ลืมเติมน้ำมันนะตรงนี้ก็ได้
พอเป้งเนี่ย
ง่าย
แกก็จับตรงตรงมุมอะโอ้โห
อีอะไรนะ
ตำหนิเช่นน้องเลย
เก้า
อีไข่ตรงนั้นแหละอีไข่ข้างนั้นนะเหลือเท่านี้
อีเก้า
อีกข้างนึงแม่งยาวเนี้ย
ไม่มีตรงเออมีอยู่แก๊สโซฮอลเก้าห้า ที่เราไปมันรู้สึก
เดี๋ยวเดี๋ยวลองถาม เรา
ครับ สวัสดีครับ มาสัมภาษณ์ พี่วิชิต ไพอนันต์แล้วก็ พี่ขาวสดศิษย์พระพรหมแล้วก็สิงห์ดำออกฤทธิ์ครับที่บางแสนครับ นี่ครับมาสัมภาษณ์พี่ขาวสดแล้วก็สิงห์ดำ ที่บางแสนครับ นี่ครับ บรรยากาศ มาสัมภาษณ์พี่ขาวสดแล้วก็ พี่วิชิตไพอนันต์ แล้วก็สิงห์ดำออกฤทธิ์ครับ